เรื่องในวันนี้เป็นเรื่องของช่างภาพคนหนึ่งซึ่งเป็นคนรู้จักของผมเองครับมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องราวมันย้อนไปเมื่อ10 ปีก่อน ตอนนั้นเอกเพิ่งจะเริ่มจับกล้องใหม่ๆ อยู่ในช่วงที่ต้องศึกษาเรียนรู้ นั่นก็คือการจัดทริปถ่ายภาพ โดยจ้างนางแบบนายแบบเพื่อมาฝึกหามุมถ่าย เช่นถ่ายภาพคู่รักพรีเวดดิ้ง ถ่ายแฟชั่นหรือถ่าย street ก็ว่ากันไป พอถ่ายเสร็จก็จะเอารูปมาลงกลุ่มเพื่อวิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องมันเกิดขึ้นในวันที่มีทีมถ่ายภาพในสถานที่รกร้าง จะเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ซึ่งที่นั่นเป็นตึกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ วันนั้นก็มีทั้งช่างภาพ ทั้งนายแบบนางแบบและช่างแต่งหน้าที่เป็นเพื่อนนางแบบไปด้วยรวมประมาณ 15 คน ซึ่งไปถึงก็มีการคุยคอนเซปต์กันว่า จะถ่ายภาพแนว dark dark แนว art art เพื่อให้เข้ากับสถานที่ ก็ให้ทุกคนจัดท่าทางหรือ mood ภาพให้ตรงคอนเซปต์ด้วย ซึ่งมันจะไม่แปลกอะไรเลย ถ้าเพื่อนของน้องนางแบบไม่ทักขึ้นมาว่า พวกพี่ได้ไหว้ขอเจ้าที่หรือยังคะ ซึ่งไม่มีใครคิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย รุ่นพี่ช่างภาพเองที่เป็นคนจัดทริปวันนี้ ก็บอกว่าพี่มาที่นี่หลายรอบแล้ว ไม่มีอะไรหรอก แต่เห็นว่าน้องๆน่าจะดูกังวล ก็เลยบอกให้ทุกคนยกมือไหว้แล้วบอกตามกันว่า เจ้าที่เจ้าทาง ผมขอใช้สถานที่ถ่ายภาพหน่อยนะครับ ก็ทำกันแค่นี้ แต่น้องช่างแต่งหน้าก็สีหน้าดูกังวลเป็นพิเศษ แต่ก็ยอมขึ้นไปด้วยเพราะว่าเพื่อนที่เป็นนางแบบก็กลัวเหมือนกัน ตอนที่ยังพอมีแสง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอะไร ก็เห็นว่าที่นี่เป็นตึก 6 ชั้น ก็เริ่มถ่ายกันตั้งแต่ชั้นดาดฟ้า เพื่อจะได้เห็นแสงสวยๆตอนเย็น พอแสงหมดก็วางแผนว่าจะไล่ถ่ายลงไปทีละชั้น เอกบอกว่าพอแสงเริ่มหมดมันก็เริ่มเย็นขึ้น ความสว่างตอนนี้ก็เหลือแค่หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟแบบชาร์จ ที่ผลัดกันถือเท่านั้น เอกเห็นสีหน้าของช่างแต่งหน้าดูผิดปกติมากๆ น้องก้มหน้าก้มตาและพูดอะไรบางอย่างกับเพื่อนนางแบบ พอถึงช่วงถ่ายรูปก็เลยเดินมาถามว่าน้องเป็นอะไรกลัวอะไรหรือเปล่า ช่างแต่งหน้าบอกว่าเขาเป็นคนมีเซนส์ เห็นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว และรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วว่าตึกนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ แต่ด้วยที่ว่าเห็นช่างภาพมากันเยอะ แล้วก็ตกลงรับงานไปแล้ว ก็เลยไม่กล้าพูดกลัวว่างานจะเสีย แล้วก็บอกว่าตอนนี้เขามามุงดูเราเต็มเลย พอเอกได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกขึ้นมา กลายเป็นว่าเขาเองก็ระแวงไปด้วย ไม่กล้ามองไปจุดที่มืดๆ ก็พยายามมองไปจุดที่เขาถ่ายรูปกันเท่านั้น จนกระทั่งเดินลงมาถึงชั้น 4 จากที่เอกไม่ได้สนใจกลายเป็นว่าเขาเองรู้สึกแปลกๆ ขณะที่คนถือไฟคนสุดท้ายเดินลงมา เขายังคงได้ยินเสียงคนเดินตามลงบันไดมาอีก ทั้งๆที่ไม่มีคนแล้ว แน่นอนว่าคนอื่นคงไม่ได้สังเกต กลายเป็นว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่มีสมาธิถ่ายรูป จากที่พยายามไม่มอง แต่สายตาดันไปเห็นอะไรแปลกๆ เอกเริ่มเห็นเงาดำๆครึ่งตัวโผล่ออกมาจากหลังเสาและแสยะยิ้มให้ ก่อนที่แวบหนึ่งจะหายไป แต่ยังดีที่ตรงนั้นมีคนอยู่เยอะ ก็เลยหยุดความกลัวไปได้บ้าง จนมีคนจัดท่าทางโพสให้น้องนางแบบให้ยืนอยู่หน้าปล่องลิฟต์ ระหว่างที่สอนท่าทางกันอยู่ น้องนางแบบก็หดคอแล้ววิ่งไปหาเพื่อนบอกว่าข้างหลังเหมือนมีคนอยู่เลยรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเป่าตรงคอจนเขาขนลุกไปหมดช่างภาพบอกว่าตรงนั้นเป็นปล่องลิฟต์มันจะมีคนยืนอยู่ได้ยังไงน้องนางแบบก็บอกว่าที่หนูหมายถึงนี่ไม่ได้หมายถึงคนจริงๆค่ะหมายถึงอย่างอื่นช่างแต่งหน้าที่เป็นเพื่อนก็ขอช่างภาพรุ่นพี่ว่าให้ขยับออกมาหน่อยพอตรงนั้นถ้าชิดมากมันจะอันตรายซึ่งรุ่นพี่ก็ยอมทำตามโดยดีแต่ตอนนี้น้องนางแบบน่าจะเริ่มกลัวจริงๆเพราะสีหน้ามันออกช่างภาพหลายๆคนก็เลยต้องพยายามบิ้วเพื่อให้งานออกมาดีแต่พอถ่ายไปได้แป๊บเดียวน้องนางแบบก็กรี๊ดและย่อตัวลงเอามือมาปิดหูและพูดว่าใครไม่รู้ร่วงลงมาใครไม่รู้ร่วงลงมาน้องบอกว่าเห็นคนร่วงลงมาจากปล่องลิฟต์แต่ตรงนั้นไม่มีใครเห็นเลยน้องดูกลัวและตัวสั่นมากแล้วก็บอกว่าหนูไม่ถ่ายแล้วตังก็ไม่เอาแล้วแล้วก็วิ่งไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นช่างแต่งหน้าตอนนั้นช่างภาพรุ่นพี่เริ่มโมโหก็บ่นไปนะครับว่าหลอนอะไรกันหมดเนี่ยคนตั้งเยอะตั้งแยะทีหลังกลัวก็ไม่ต้องรับงานสิที่เขาบอกแบบนี้เพราะเขาได้บอกคอนเซปต์กับนางแบบหมดแล้วแต่ก็บอกว่าเรื่องค่าจ้างไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะเคลียร์ให้พอพูดแบบนั้นเอกก็ได้ทีเลยบอกว่าเดี๋ยวจะอาสาพาน้องสองคนลงไปข้างล่างเองพอยังเหลือนายแบบที่ถ่ายต่อได้ทั้งสามคนมองตาก็เหมือนรู้ใจพากันลงไปที่รถระหว่างทางก็ใช้ไฟมือถือส่องลงไปเอกได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วไล่ลงมาน้องนางแบบก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างพอเดินลงมาถึงข้างล่างก็เลยถามกันว่าเห็นอะไรบ้าง น้องนางแบบเห็นแบบเอกเลยครับคือเห็นเงาดำๆที่หลบอยู่หลังเสาและระหว่างทางที่เดินลงมาก็มีคนกระซิบที่ข้างหูและเป่าที่คออีกครั้งช่างแต่งหน้ารีบวิ่งเข้าไปหยิบพระเครื่องในรถออกมาไหว้และสวดอะไรบางอย่างบอกว่าตอนที่รุ่นพี่ขอใช้สถานที่เขาขอไปแบบส่งๆและไม่ถูกวิธีเดี๋ยวรอดูเลยน่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกแน่ๆผ่านไปประมาณ15นาทีก็เริ่มได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจากด้านบนเริ่มได้ยินเสียงโต้เถียงกันเอกเห็นเพื่อนช่างภาพสองคนวิ่งลงมาหน้าตาตื่น ก็เลยเดินเข้าไปถามว่าเจออะไรเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าระหว่างที่เดินลงมาชั้น3เขารู้สึกเหมือนมีคนกระตุกเสื้อทางที่เขาเป็นคนถือไฟคนสุดท้ายก็เลยสะกิดบอกเพื่อนข้างหน้าปรากฏว่าระหว่างที่เพื่อนคนนั้นหันกลับมาเขารู้สึกว่าเหมือนมีมือดำๆมาปิดที่ตาจนมืดก็เลยโวยวายนึกว่าเพื่อนแกล้งแต่ตรงนั้นไม่มีใครเลยรุ่นพี่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรพอบอกไปก็โดนด่ากลับมา พวกมึงหลอนอะไรกันหมดเนี่ยเป็นอะไรกันหมด รุ่นพี่ก็ยังไม่ยอมเชื่อ ก็เลยเถียงกันแล้วก็วิ่งลงมานี่แหละน้องช่างแต่งหน้าบอกว่าข้างบนมีจริงๆแต่ยังดีที่เขาไม่ได้มาทำร้ายเขาแค่มาแกล้งเฉยๆโชคดีที่ยังไม่มีใครไปท้าทายอะไรแต่ยังพูดได้ไม่ทันขาดคำ ก็ได้ยินเสียงโวยวายขึ้นมาอีกรอบ ระหว่างที่กลุ่มช่างภาพเดินลงมาชั้นสอง ก็ได้ยินเสียงรุ่นพี่ตะโกนมาว่าผีเผลอเหี้ยอะไรถ้ามาจริงกูตบคว่ำหมดอะพอได้ยินแบบนั้นน้องช่างแต่งหน้าก็เงยขึ้นไปมองและก็พูดขึ้นมาว่า ชิบหายแล้วพี่เขาตามมาเต็มเลย และหันมาบอกเอกว่าเราควรบอกให้เขาลงมาไหมแต่เอกเลือดเย็นกว่านั้นครับเอกบอกว่าไม่ต้องบอกหรอกคนแบบนี้ปล่อยให้เจอบ้างก็ดีซึ่งเพื่อนช่างภาพอีก2คนก็เห็นด้วยพอผ่านไปไม่นานเสียงเอะอะจากด้านบนก็เริ่มขึ้นมาอีกครั้งแก๊งข้างล่างก็อวยพรกันใหญ่นะครับว่าขอให้มึงเจอสักทีเถอะเสียงโวยวายและเสียงกรี๊ดดังขึ้นต่างคนต่างวิ่งกันลงมาหมดก็เห็นรุ่นพี่หน้าซีดเดินลงมาแล้วบอกกับทุกคนให้รีบแยกย้ายกลับบ้านด้วยความที่สนิทกันเอกก็แซวก่อนเลยว่าเป็นไงล่ะพี่เจอแล้วใช่ไหมรุ่นพี่ก็เงียบจ่ายเงินให้นายแบบนางแบบและช่างแต่งหน้าเสร็จก็เดินขึ้นรถกลับไปเลยทิ้งความงงและสงสัยให้คนตรงนั้นมากแต่ด้วยความกลัวทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านหมดน้องช่างแต่งหน้าได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าทางที่ดีก็ให้รุ่นพี่มาขอขมาด้วยนะคะเพราะว่าไปพูดไม่ดีใส่เขาจนคืนนั้นก็มีการแชทคุยกันว่าเจออะไรกันมาบ้าง มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าระหว่างถ่ายรูปกันอยู่ชั้น2นายแบบเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเขาขนลุกตลอดทางที่เดินลงมามีคนนึงยกกล้องขึ้นมาถ่ายแต่ก็เห็นว่าในช่องมองภาพมีกลุ่มคนอื่นที่แปลกๆปะปนอยู่ในกลุ่มช่างภาพด้วยพอคนอื่นยกกล้องขึ้นมาถ่ายก็เห็นแบบเดียวกันก็คือเห็นผีหลายตัวที่รูปร่างหน้าตาประหลาดปะปนอยู่กับพวกเขาก็เลยโวยวายและวิ่งลงมานี่แหละ หลังจากนั้นในกลุ่มก็เริ่มแต่งรูปและโพสต์รูปกันยกเว้นอยู่คนหนึ่งที่หายไปเลยนั่นก็คือรุ่นพี่ที่ไม่มีใครสามารถติดต่อได้เลยเพราะปกติรุ่นพี่คนนี้จะต้องมาโพสต์ขอบคุณเวลาจบคลิปแต่วันนี้หายไปไหนไม่รู้จนวันต่อมาเพื่อนของรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มเหมือนกันก็มาสอบถามว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้รุ่นพี่เหมือนมีอาการแปลกๆจนพ่อแม่เขาต้องพาไปที่วัดแล้วก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าเจออะไรกันมาพอเอกเองได้เห็นแบบนั้นก็เลยบอกไปว่าน่าจะต้องให้รุ่นพี่มาขอขมาที่ตึกร้างอีกรอบเพราะแกพูดไม่ดีกับเขาไว้หลังจากนั้นประมาณ3วันกว่ารุ่นพี่คนนี้จะโพสต์รูปแรกเป็นรูปนางแบบพร้อมกับข้อความขอโทษที่ทำพฤติกรรมไม่ดีในวันนั้นแต่สิ่งที่หลายคนสงสัยที่สุดคือรุ่นพี่เจออะไรมาถึงขั้นต้องไปที่วัดรุ่นพี่เล่าว่าตอนที่อยู่ชั้น2ตอนที่หลายคนเริ่มโวยวายกันเขาก็เห็นแบบคนอื่นนั่นแหละคือมีผีหลายตัวมากหันมามองที่เขาแล้วก็ชี้หน้าจนกระทั่งมีบางอย่างมาพูดกระซิบข้างหูว่าเอากูไปด้วยสิหลังจากนั้นก็วิ่งลงมากันหมดระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้านก็เหมือนได้ยินเสียงหายใจดังอยู่ข้างๆตลอดมีลมมาเป่าทั้งที่หูบ้างทั้งที่ต้นคอบ้างพอถึงบ้านก็รีบวิ่งขึ้นไปบนห้องเปิดบทสวดมนต์ในอินเทอร์เน็ตเพื่อไล่ผีแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ห้องคนเดียวเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเดินอยู่รอบๆมีเสียงกระซิบที่จำไม่ได้ว่าพูดอะไรพอตอนนั้นเขาเริ่มสติแตกแล้วพ่อกับแม่น่าจะได้ยินเสียงโวยวายก็เลยเดินเข้ามาในห้องเห็นพ่อเล่าว่าเขาพูดประมาณว่าอย่ามาแตะตัวกูอย่ามาพูดกับกูออกไปไกลๆประมาณนี้นะครับซึ่งรุ่นพี่จำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้ รู้สึกตัวอีกทีตอนนี้ก็อยู่วัดแล้ว ตอนหลวงพ่อเอาน้ำมนต์มาราดที่หัว พอเพื่อนมาหาก็เลยได้รู้ข้อมูล ว่าจะต้องอัญเชิญผีตัวนี้กลับไปแล้วก็ต้องไปขอขมา ซึ่งพระอาจารย์ก็เป็นคนช่วยทั้งหมด จนรอดมาได้นี่แหละ นั่นคือเรื่องในช่วงที่เอกฝึกเป็นช่างภาพใหม่ๆครับ ซึ่งเรื่องของเอกก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ซึ่งผมจะเอาไปเล่าในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ